กับสวัสดีนะคะ วันนี้พี่ต้นอ้อนะคะ ก็ จะมาปล่อยรถนะคะ ตอนช่วงเช้าซึ่งตรงกับวันมาฆบูชานะคะ วันนี้ก็คือขอให้ พวกเราแล้วก็ ทุกคนในเพจของพี่ต้นอ้อนะคะ ก็คือน้อมรำลึกขอ บารมีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ และสาวกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์นะคะ ช่วยให้พวกเราเนี่ย มีความสุขแล้วก็ พ้นจาก สถานการณ์แล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ย มีความสุข ตลอด ทั้งวันแล้วก็ขอให้เรา พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะค่ะ ก็คือเช้านี้ พี่ต้นอ้อเนี่ยคือจะพามาดูเป็นตัว Space Cab นะคะเป็นตัว LDA นะคะคันนี้ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสั่งใส่ล้อแม็กนะคะเป็น TE เป็นลาย TE นะคะน่าจะเป็น TE Band คันนี้ก็สั่งคือจะเป็นฟิล์มสีดำนะคะ แล้วก็ใส่กระบะ liner ซึ่งคันนี้ลูกค้าเนี่ยสั่งถอด กันชนท้าย ก็กันชนท้ายก็ใส่ไว้ใน ท้ายรถเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็คือใครอยากจะได้อะไรหรือว่าจะให้แบบทรงไหน จะเป็นคือทุกอย่างอ่ะมันสามารถทำได้หมดอ่ะ มันอยู่ที่เราชอบทรงไหนทรงถ่างทรงหุบหรือว่าจะเป็น ดัดแหนบโหลดหน้า2หลัง5ใส่อะแดปเตอร์5รู4รู5รูอะไรก็ดูกันไปแล้วกันจะเอากี่รู เพราะว่ามันล้อแม็กกับไอตัวสเปคอะไรเนี่ยมันก็มาตรฐานอยู่แล้วล่ะมันจะไปใส่นอกไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าใส่นอกหรือว่าจะไปทำเป็นในพวกอะแดปเตอร์หรือว่าจะไปดัดใส่2 นิ้วครึ่งอะไรพวกนั้นมันก็คือราคามันก็สูงขึ้นไปอ่ะ ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเราชอบหรือเปล่าแล้วก็ลูกกระสุนเราหนาแค่ไหน เพราะว่ามันต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ว่าจะต้องไปรองรับนั่นรองรับนี่เสริมนั่นเสริมนี่ ก็มันอยู่ที่เราแหละวัยรุ่นนั่นแหละ ท่อเราจะใส่หรือเราจะทำอะไรมันอยู่ที่เราทั้งหมดนั่นแหละ ก็คือคันนี้มันได้มาเป็นสีขาวเป็นตัว LDA ซึ่งรถช่วงนี้ก็คือได้มาค่อนข้างจะช้านะ แต่ทางฝ่ายผลิตเนี่ยเขาก็เต็มที่อ่ะเขาตอนนี้เขาเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ย เป็น2กะแล้วล่ะเท่าที่ฟังมานะ แต่ในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่เราอะว่าเราอะคือพร้อมจะจองแล้วก็มาทำสัญญาแล้วก็พร้อมรอรถหรือเปล่าเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเข้าคิวอะ อยู่ดีๆจะมา จะรับรถเลย ไม่มีทางหรอกค่ะISUZU เพราะว่าเขาไม่ได้ ผลิตเหมือนปลาตากแห้งนะคะที่ อยู่ดีๆก็คือจะมาซื้อแล้วก็ ชั่งกิโลกลับบ้านไม่ใช่นะคะ มันต้องมีที่มาที่ไปค่ะขนาดคุณขอ แฟนคุณแต่งงาน คุณยังจะต้องมีสู่ขอ รอวันเข้าพิธีนะคะเหมือนกันค่ะเช่นเดียวกันพี่ต้นอ้อก็คือยกตัวอย่างให้เราฟังนะคะทุกอย่างมันต้องมีประเพณีมีอะไรทุกอย่างมีขั้นตอนมีอะไรหลายๆเรื่อง วันนี้พี่ต้นอ้อไปก่อนนะคะเพราะเช้าเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้นอ้อต้องไปขัดรถถูรถอีกเดี๋ยวลูกค้าจะมารับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูไลฟ์ Space Cab ยกสูงนะคะ เป็นตัว LDA ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเลยมาแบบ ธรรมชาติที่สุดนะคะ เพราะว่าซื้อไปใช้งาน พี่ต้นอ้อไปก่อนนะคะกราบสวัสดีค่ะยิ้มจากใจนะคะพร้อมยืนเคียงข้างคุณเสมอและตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ